ผมกำลังพูดถึงพี่จองกับคัลแลนใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไร
ดิฉันหันไปทางไหนก็มีคนพูดถึงคัลแลนกับพี่จอง คุณผู้ชมสองคนนี้เขาเป็นชาวเกาหลีนะคะโอ้ยหน้าตาน่ารักจ้ะ
ยูทูบเบอร์เกาหลีเนี่ยคัลแลนกับพี่จองเนี่ย
ไม่มีใครมาแรงเท่า 2 คนนี้แล้วนะฮะยูทูบเบอร์สายท่องเที่ยวนะพี่จองกับคัลแลนนะ
ตอนนี้ไม่ว่าจะเปิดไปโซเชียลมีเดียทางไหน ก็จะเห็นคลิปท่องเที่ยวของ 2 ยูทูบเบอร์ชาวเกาหลีใต้ ที่พาเที่ยวสนุกๆ พร้อมพูดภาษาไทยรัวๆ และด้วยความเรียลเป็นกันเองใช้คำผิดๆถูกๆ ที่เต็มไปด้วยโมเมนต์แห่งความสุขในการใช้ชีวิตในเมืองไทย จนทำเอาคนไทยเอ็นดูกันทั่วประเทศ จนทำให้มียอดคนติดตามช่อง YouTube ของพวกเขาเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วจนทะลุ 2 ล้านซับอย่างง่ายดายและครั้งนี้เราจะขอพาทุกคนมาทำความรู้จักกับพวกเขาให้มากยิ่งขึ้นกันไปอีก ก่อนอื่นเลยเราจะมาเริ่มที่คัลแลนโปรดิวเซอร์เพลงแนว EDM ผู้หลงรักเมืองไทย อีกทั้งยังเป็นเจ้าของบาร์เกาหลีชื่อดังย่านเอกมัยทองหล่อ ขอบอกเลยว่ารวยมากๆ โดยคัลแลนมีชื่อจริงว่าพักกีดึกเกิดวันที่ 7 กันยายน 1990 ปัจจุบันอายุ 33 ปี มีอาชีพเป็นโปรดิวเซอร์ที่มีสมาชิกหลัก 3 คนก็คือคัลแลน เคอร์บี้ ฟิโน ต่อมาคัลแลนและเคอร์บี้ได้ย้ายมาทำงานที่เมืองไทย โดยคัลแลนทำงานเป็นดีเจที่เคบอมบาร์เกาหลี ซึ่งตัวเขาเป็นเจ้าของและเรื่องสถานะหัวใจ คัลแลนเคยมีแฟนเป็นคนไทย แต่ก็ได้เลิกลากันไปด้วยเหตุผลที่ไม่เข้าใจกัน สถานะตอนนี้ของเขาก็จึงโสดนะคะ โดยตอนที่คัลแลนอยู่เกาหลีเขาก็ถูกถามบ่อยๆว่าเป็นลูกครึ่งไทยหรือว่าเป็นคนไทยหรือเปล่า เป็นเพราะหน้าตาที่มีความคมเข้มกว่าชาวเกาหลีทั่วไปทำให้เขาอยากมาเห็นเมืองไทยกับตา เขาก็เลยเดินทางมาพร้อมกับเคอร์บี้เพื่อนในวงเพื่อทำการแสดงที่ประเทศไทย และก็ได้รับเสียงตอบรับจากแฟนๆเป็นอย่างดี จากนั้นทั้งคู่จึงตัดสินใจมาอยู่อาศัยที่ประเทศไทย ซึ่งตอนนี้คัลแลนก็อยู่ที่ประเทศไทยได้ 3 ปีแล้ว และสามารถพูดได้ 3 ภาษาก็คือเกาหลี อังกฤษ และภาษาไทย คัลแลนเริ่มทำ YouTube ในปี 2021 กับวิดีโอคลิปแรกที่ชื่อว่าการเริ่มทำ YouTube ของโปรดิวเซอร์ค่ายเพลง EDM ชาวเกาหลีในกรุงเทพ ซึ่งช่วงแรกๆจะพูดเป็นภาษาเกาหลีและมีซับไทย ก่อนที่จะเริ่มทำคลิปท่องเที่ยวต่างจังหวัดแบบแบกเป้เที่ยวไร้แพและตัดสินใจเรียนภาษาไทยเพิ่มเติมเพราะว่าชื่นชอบประเทศไทย และอยากบอกต่อสถานที่เที่ยวดีๆ ซึ่งในตอนนั้นยอดวิวและคนติดตามไม่ได้เยอะแบบในตอนนี้ วิวเยอะสุดก็น่าจะหลักหมื่นเท่านั้นเองค่ะ และจุดเปลี่ยนของช่องเขาก็ได้มาถึงการที่คัลแลนได้มาเจอกับพี่จองคู่หูคู่เที่ยวสุดแสนเคมีที่เข้ากัน โดยสำหรับพี่จองเขาเกิดวันที่ 20 มกราคม 1989 ปัจจุบันเขาเลยอายุ 34 ปี เขาเป็นหนุ่มนักธุรกิจชาวเกาหลีที่มาอยู่เมืองไทย พี่จองเคยเล่าว่าเขาเข้ามาประเทศไทยก็เพราะว่าหนีจากความหนาวจากประเทศเกาหลี และพออยู่ได้ไม่กี่สัปดาห์เขาก็เริ่มหลงรักวัฒนธรรมและอาหารที่นี่ จึงตัดสินใจเรียนภาษาไทยอย่างจริงจัง จนเขาสามารถพูดภาษาไทยได้ โดยปัจจุบันพี่จองอาศัยอยู่ที่ประเทศไทยนานกว่า 2 ปีแล้ว โดยคัลแลนได้เจอกับพี่จองที่ประเทศไทย และได้รู้ว่าพี่ชายคนนี้ใจดีมาก ตั้งแต่รู้จักกันมาไม่เคยเห็นพี่จองโมโหเลยสักครั้ง พี่จองเป็นคนคิดบวกมองโลกในแง่ดี เขาเลยชวนพี่จองไปเที่ยวด้วยกัน โดยคลิปแรกที่พี่จองปรากฏตัวครั้งแรกในคลิปมีชื่อว่าโอป้าว่าไง เมื่อลองย่างเนยครั้งแรก หลังจากนั้นคัลแลนก็ได้ชวนพี่จองไปเที่ยวด้วยกันแทบทุกที่ ซึ่งแต่ละคลิปพี่จองจะชอบพูดว่าใจฟู เวลาเห็นสิ่งสวยงามหรือได้กินของอร่อยทำให้กลายเป็นคำพูดติดปากของเราแฟนคลับไปโดยปริยาย โดยสถานะหัวใจของพี่จองนั้น พี่จองเคยบอกว่าเขาเป็นคนขี้อายไม่ค่อยกล้าจีบใครและยังหาแฟนไม่ได้เพราะผู้หญิงส่วนใหญ่มองว่าเขาใจร้ายเพราะเขาหน้าดุแต่ในอนาคตพี่จองก็บอกว่าถ้าเลือกได้เขาก็อยากที่จะมีแฟนเป็นคนไทยจะได้ไปเที่ยวด้วยกัน โดยสาเหตุที่ทั้งสองหนุ่มเป็นที่ชื่นชอบของคนในโซเชียลม มากๆ ก็เพราะว่าพวกเขาพากันไปเที่ยวแบบง่ายๆ ได้สัมผัสวิถีชีวิตชาวบ้านอย่างแท้จริง และเผยให้เห็นมุมมองใหม่ๆ กินง่ายอยู่ง่าย แถมยังพยายามพูดภาษาไทยกันตลอดแม้จะผิดๆถูกๆบ้าง เรียกได้ว่าแทบจะไม่มีการพูดภาษาเกาหลีกันเลยด้วยซ้ำ พวกเขาได้รับความนิยมถึงขนาดที่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้อุทยานแห่งชาติประจำประเทศไทย โดยเรื่องมันมีอยู่ว่าคัลแลนชอบการท่องเที่ยวธรรมชาติมากๆ และไปอุทยานแห่งชาติหลายแห่งในไทย โดยเขามักจะพกพาสปอร์ตอุทยานแห่งชาติไว้เสมอ คัลแลนบอกว่าเขาจะพยายามสะสมตราประทับให้ครบทุกที่ แม้ว่าอาจจะใช้เวลานานหลายปีก็ตาม โดยการกระทำที่น่ารักนี้ทำให้ชาวต่างชาติชาวไทยหลายคนแห่พากันไปซื้อพาสปอร์ตอุทยานแห่งชาติจนหมดขาดตลาดจนต้องสั่งผลิตใหม่ถึง 90,000 เล่ม จากเรื่องราวนี้ทำให้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชติดต่อคัลแลนพี่จอง มาเป็นพรีเซนเตอร์การท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติ เพื่อเชิญชวนให้ชาวไทยและต่างประเทศมาเที่ยว โดยทั้งนี้ทั้งสองหนุ่มได้ตอบตกลงโดยไม่รับค่าตัว แต่มีข้อแม้ว่าห้ามบังคับแนวทางการท่องเที่ยวหรือการทำคลิปของพวกเขา เพราะพวกเขาต้องการให้รายการของเขาออกมาอย่างเป็นธรรมชาติไม่มีการบังคับ ความปังของทั้งคัลแลนและพี่จองยังไม่จบเพียงเท่านี้ เพราะว่าล่าสุดดูเหมือนว่าทั้งสองหนุ่มจะได้ร่วมงานเป็นพรีเซนเตอร์กับมาริโอ เมาเลอร์มาโปรโมทโทรศัพท์แบรนด์ดังอย่างซัมซุงเป็นที่เรียบร้อยแต่ใครชอบดูคัลแลนกับพี่จองบ้างคะ และชอบคลิปไหนโมเมนต์ไหนกันบ้าง คอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้นะคะ และในคลิปนี้หนูต้องขอลาไปก่อน ไปดูคัลแลนกับพี่จองแป๊บ อีสวัสดีค่ะ